สวัสดีค่ะ พบกันกับป้าศรีอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าศรีจะมาพับเหรียญโปรยทาน เป็นดอกบัวหลวงแบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็เป็นริบบิ้น กากเพชรตาเพชรนะคะ อันนี้ดอกนี้จะเป็นเกสรสีเดียวกันกับตัวดอก ก็เป็นดอกที่อยู่ในคลิปเลยนะคะ ก็จะมีเกสรคนละสีแบบนี้ค่ะ ทำง่ายค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีเราจะทำด้วยกัน2ส่วน ส่วนเป็น เกสรด้านในนี้ก็จะเป็นแบบกุหลาบตูม เป็นดอกกุหลาบตูมค่ะ เสร็จแล้วเราถึงจะมาขึ้นเป็น กลีบบัวด้านนอกสีชมพูแบบนี้ค่ะ สวยงามค่ะ ไม่ยากค่ะ ดูแบบนี้อาจจะคิดว่ายากค่ะ เห็นมันวนๆอะไรแบบนี้ มันง่ายค่ะ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปของป้าศรีคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปของป้าศรีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ป้าศรีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าศรีค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำฐานกันเลยนะคะ ป้าศรีก็ตัดริบบิ้นอันนี้จะใช้เส้นเดียว ทั้งดอกเลยค่ะ ก็เลยจะยาวหน่อย ป้าศรีก็ตัดมาที่ความยาว 120 เซนติเมตร อันนี้เผื่อไว้ด้วยค่ะ จำนวน 4 เส้นนะคะ จริงๆมันก็ไม่ยาวเพราะมันเป็นเส้นเดียว ถ้าเราต่อกันก็ยาวประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าเราใช้เกสร สีหนึ่งกลีบสีหนึ่งก็จะยาวประมาณเดียวกันเนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็พับทบมานะคะ ให้ความยาวต่างกัน 3 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ ให้ปลายยาวต่างกัน 3 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเวลาเราทำฐานเราก็จะใช้ด้านยาวนี้ไว้ด้านบนนะคะ เราก็จะมาทำฐานกันเลยค่ะ แล้วก็หยิบเส้นที่1มาค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4สอดเข้าทางช่องที่1แบบนี้นะคะ นำมาคล้องเส้นที่3ดึงออกมาค่ะ ก็รวบมาค่ะ ก็ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านบน เขาจะเป็นคู่กัน4คู่นะคะ เราก็หยิบเส้นด้านบนพาดเฉียงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่4เราก็สอดล็อกไว้ค่ะ แล้วก็กดให้เขาแน่นๆเป็นรอยไปเลยค่ะ เราก็จะได้ฐาน8เส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พลิกมาค่ะ เราก็จะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมด4เส้นนะคะ เส้นที่1ค่ะ 2ค่ะ 3ค่ะ 4ค่ะ เราก็ได้4เส้นแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ เราก็จะเหลือ3เส้นค่ะ เราปล่อยเส้นล่างลงมา ไม่มีเส้นที่จะหยิบขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็หยิบเส้นด้านล่างของ3เส้นนี้นะคะ สอดเข้าทางช่องที่1ค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1เหมือนเดิม สอดแต่โผล่ออกช่องที่2ค่ะ เส้นที่3สุดท้ายค่ะ สอดเข้าในช่องที่1เราก็จะไปโผล่ลอดออกช่องที่3แบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ มันก็จะ หนืดๆค่ะไม่ลื่น ก็รวบเข้ามาแล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ถ้าดึงแรงเขาก็จะยับตรงมุมค่ะ ดอกบัวที่ป้าศรีทำนี่จะมี2ส่วนค่ะ ส่วนด้านในเกสรเราจะทำเป็นกุหลาบตูมนะคะ ดึงมาค่ะ กระชับแล้วเราก็จะพลิกมาค่ะ ป้าศรีก็จะหยิบขึ้นมาทั้งหมด4เส้นแบบนี้นะคะ เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เส้นด้านขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมาค่ะ เราก็จะทำเหมือนเดิมจนหมดเลยค่ะ เส้นด้านล่างที่เราจะหยิบขึ้นมาไม่มีแล้วค่ะ เราก็เหลือ3เส้นด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็พลิกมาดูค่ะ ก็หยิบเส้นทางขวาสุดค่ะ สอดเข้าในช่องที่1แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าในช่องที่1โผล่ออกช่องที่2แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1ก็ไปโผล่ออกช่องที่3แบบนี้ค่ะ แล้วก็พลิกกลับมาดึงด้านนี้ค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ก็จะดึงยากกว่าเนื้อทรายนะคะ กระชับแล้วเราก็จะสอดลอดไป3ช่องแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าเราก็ดูว่าเขากระชับไหม ถ้ากระชับแล้วเราก็ไม่ดึงแล้วค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะขึ้นเป็นกลีบกุหลาบตูมก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเป็นดอกบัวค่ะ หยิบเส้นไหนก็ได้ค่ะ จับแบบนี้ค่ะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ โค้งมาธรรมดาแบบนี้เลยค่ะ เป็นกรวยค่ะ ก็จะสอดในช่องถัดมาของเส้นเขาแบบนี้ค่ะ เราก็จะดึงไว้ ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาเราทำไปทางซ้าย หยิบเส้นทางซ้ายมาค่ะ โค้งมาค่ะ เราก็จะมาสอดในเส้นถัดมาทางซ้ายแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะลอดออกมา1ช่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เขาโค้งคล้องกันไว้แบบนี้นะคะ เขาจะได้ไม่ยุ่งค่ะ เส้นถัดมาค่ะ โค้งมาธรรมดาค่ะ แล้วก็สอดเส้นถัดไปค่ะ ก็ลอดออกช่องเดียวค่ะ นี่ก็โค้งกันคล้องกันไว้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ โค้งมาเหมือนเดิมค่ะ ก็สอดในช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้ค่ะ ก็ดึงมาค่ะ คล้องกันไว้เหมือนเดิมนะคะ เส้นถัดไปค่ะ โค้งมาเหมือนเดิมค่ะ เราก็สอดในช่องนี้นะคะ ช่องถัดมาค่ะ เขาก็จะลอดออกมาเรียงกันแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ สอดในช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้ค่ะ ลอดออกมาช่องเดียวค่ะ เส้นถัดไปค่ะ สอดช่องนี้นะคะ ก็สอดลอดออกมาช่องเดียวค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ โค้งมาเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็จะอยู่ในเข้าไปอีกค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เราสอดในช่องนี้แล้วเราก็ถัดไปอีกช่องเดียวค่ะ ก็แหวกออกมาค่ะ ช่องนี้ค่ะ ลอดออกมาช่องเดียวค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงวนไปค่ะ ดึงทีละนิดก่อนค่ะ ก็จับเขา เข้าไปให้ตรงในช่องของเขาด้วยค่ะ ดึงทีละนิดๆค่ะกำลัง ให้เขาค่อยๆเข้าที่ค่ะ เขาก็จะสวยค่ะ ถ้าเขาไม่เข้าที่กันเราก็จะดึงไม่ไปนะคะ ก็เริ่มสวยแล้วค่ะ เราจะดึงจนช่องนี้เขาหายไปค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ ช่องเขาก็หายไปแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาสอดลอดผ่านไป3ช่องนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ งั้นเราก็ดูว่าเขากระชับไหม แต่ว่าริบบิ้นนี้เขาจะกระชับง่ายค่ะ พลิกมาดูค่ะ ตรงนี้ก็เป็นรูนิดๆไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาจะหายไป ก็ได้หน้าตาแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะจับเส้นไหนก็ได้ค่ะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ มาทางขวาแบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาทางซ้ายแบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะสอดค่ะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะนับนะคะ เส้นนี้คือเส้นของเขาที่เราจะทำ เราก็ไม่นับ นับ1 นับ2 นับ3ค่ะ นี่ออกก่อนค่ะ นี่เส้นของเขานะคะ แนวเขาอยู่นี่ เราจะทำก็1 2 3 3ก็อยู่นี่แนวเขา3แบบนี้ค่ะ เราก็จะสอดเข้าช่องนี้นะคะ แล้วก็ลอดออกมา2เส้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ เราก็โค้งมาค่ะ โค้งมาธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็สอดลอดมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ดึงมาไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ ต่อมาค่ะ หยิบเส้นวนไปทางซ้ายนะคะ พลิกมาด้านขวาแบบนี้ค่ะ โค้งไปด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะมาสอด ในช่องถัดมาค่ะ เมื่อกี้เราสอดช่องนี้นะคะ แล้วก็สอดช่องถัดมาค่ะ ลอดออกมา2ช่องแบบนี้นะคะ ก็ดึงไว้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าศรีจะพับไว้ก่อนเลยนะคะจะได้สะดวกค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็กดไว้ค่ะแล้วเราก็พับมาก็กดไว้ค่ะ เส้นต่อมาเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จับโค้งมาทางขวาแล้วเราก็กดแล้วเราก็โค้งมาทางซ้ายกดไว้ค่ะ ก็ทำให้หมดทุกเส้นเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ โค้งมาจับโค้งมาทางขวานะคะ กดไว้ค่ะ โค้งมาทางซ้ายค่ะ กดค่ะ แบบนี้ค่ะพลิกมาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ จับพลิกมาทางซ้ายค่ะแล้วก็กดค่ะ นี่เราก็ครบทุกเส้นแล้วนะคะ เมื่อกี้สอดไป2เส้นแล้วค่ะ เราก็จะหยิบ เส้นถัดไปเลยค่ะโค้งมาแบบนี้ค่ะเราพับไว้แล้วก็จะสะดวกค่ะ ก็แล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนค่ะ เราก็จะมาสอดในช่องถัดมานะคะเมื่อกี้ สอดช่องนี้ไปแล้ว ช่องถัดมาค่ะ ลอดมา2ช่องแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ก็สอดในช่องถัดมาค่ะ ลอดมา2ช่องค่ะ ดอกนี้จะทำง่ายนะคะไม่ยากค่ะ ไม่ซับซ้อนค่ะเขาก็จะโผล่เรียงกันมาค่ะ แบบนี้ค่ะ สอดมา2ช่องเหมือนเดิมค่ะ เราก็ดึงไว้ให้เขาเท่าๆกันค่ะ โค้งมาค่ะ ก็เป็นช่องถัดมาค่ะ โค้งมาค่ะ ช่องถัดมาค่ะ แบบนี้ค่ะ โค้งมาค่ะเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะสอดในช่องถัดมาค่ะเมื่อกี้เราสอดช่องนี้ไปแล้ว เราก็จะถัดมาอีกช่องหนึ่งค่ะ จะมาโผล่เรียงกันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดให้เขาเท่ากันค่ะ ตอนนี้เขายังไม่เท่านะคะ ตอนจัดเนี่ย มันยากค่ะที่จะจัดให้เท่ากัน เราก็ต้องให้เขาเท่ากันทุกเส้นนะคะไม่งั้นเขาจะไม่สวยค่ะ ก็จะ ดึงแบบนี้นิดนึงค่ะ ค่อยๆนะคะให้เขาออกมาทางด้านข้างค่ะ เราจะได้เห็นเขาวนสวยๆค่ะ จากนั้นเราก็จะตะแคงมาแบบนี้ค่ะ จับชี้มาทางขวาค่ะ โค้งเป็นกรวยแล้วก็สอดลงมานี่เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะทำวนมาทางซ้ายนะคะ แบบนี้ค่ะโค้งมาเป็นกรวยค่ะ แบบนี้ค่ะ จะจัด กลีบค่ะ ตรงกลางเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาอีกค่ะ เราก็จะสอดย้อนขึ้นไปเพื่อจะเป็นอีกกลีบสุดท้ายค่ะ ก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ เราก็ครบทุกเส้นแล้วนะคะ พลิกมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะสอดลงไประหว่าง พลิกมาเป็นกลวยค่ะ เหมือนกลีบเมื่อกี้เลยค่ะ สอดไปตรงระหว่างเส้นที่เราสอดย้อนขึ้นมาค่ะ ทำมาทางซ้ายค่ะ เหลือน้อยไปหน่อยแต่จริงๆไม่น้อยค่ะ มันอยู่ที่เราดึง แน่นดึงหลวมค่ะ เหลือสั้นไปก็จะสอดยากค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ พลิกมาดูค่ะ กลีบไม่เท่าเราก็จะจัดกลีบค่ะ มันเหลือน้อยไปค่ะ ป้าศรีก็เลยดึง แน่น ถ้ามันเหลือเยอะเราก็ดึงให้กลีบนี้เขาใหญ่ๆค่ะ นี่ก็กลีบ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ จะได้แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ แต่ทีเนี้ยก็จะไม่มีสอดเก็บ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาแน่นนะคะ เราตัดเสมอกันไปเลยได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ป้าศรีก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ของป้าศรีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ